ไอ้เหี้ยมึงมึงสองเลยเข้ามาในถุงพี่ พี่ยิ่งกว่าโจรลักพาตัวอีกยังอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหดูดิหน้ายังหลอนนะ เอาล่ะเราก็กลับมาอีกรอบนะกับเกม เก้าสิบเก้า วันในป่านะ ตอนนี้มันมีนกฮูกเข้ามาใหม่ใช่ไหมมือตัวอะไรไม่รู้ทุกคนน่าจะเห็นกันไปแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยไอ้กวางอะไรยังสู้ไม่ได้เลย เราจะไปเจอนกฮูกแหละ แต่ไม่เป็นไรพูดไม่พูดปล้ำทำเองนักเลงเขาไปเลยอยู่แล้วเอาล่ะเกิดมาแล้ว แต่ว่าผมได้ไปฝึกวิทยายุทธมาแล้วแหละ รอบนี้บอกเลยว่าไม่ได้แดก รอบก่อนอาจจะแดกเยอะอยู่ รอบนี้อาจจะไม่ได้แดกแล้ว นี่คืนแรกแบบว่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวไอ้กวางนะ ตัวที่น่าจะแบบว่าน่ากลัวกว่าไอ้กวางอ่ะ มันคือไอ้นกฮูกนั่นใช่ไหม มันมาตัวใหม่อ่ะ เราไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่เห็นบอกว่าน่ากลัวกว่านะวันแรกก็หาไม้ไปก่อนนะ หาไปเยอะๆ ตรงนั้นเหมือนจะมีกล่องเลย ถ้าได้พวกกระเป๋าพวกขวานดีๆอ่ะก็ดีเลย ต้นเกมจะได้ง่ายๆหน่อย นี่เปิดแล้วได้บ้านแผล โอ้ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ ตีกระต่ายไปก่อนนะ คืนแรกหาเท้ากระต่าย เฮ้ย ได้แล้ว โอ้โห แม่งโชคดีจัด อี พี ที่แล้วหาแทบตาย เดี๋ยวเอาไปแลกของนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ ก็อยากได้หนังหมาป่าเหมือนกัน ไม่ได้ <laughs> ขอได้ไหมล่ะหนังอ่ะ โอ้โอ้จะตายแล้ว อืม พี่คำนวณมาแล้ว แค่นี้รอดน่ะ โอ้ไอ้กวาง มาดี กัดปะ เอ้า ไม่กัดเลย บอกแล้ว พี่เซียน <laughs> เซียนพื้นที่แล้วเว้ย อืม ขยายแล้วครับ ตอนนี้แมป เป็นกองไฟขั้นสามแล้ว เดี๋ยวไว้ตอนเช้าเราไปเดินสำรวจกัน ตอนนั้นมันจะมีบ้าน เฮ้ย มีกล่อง ดีเลย แก็บแมวแวววับมาก โอ้โห โอ้โห ใจคออ่ะ <laughs> อยากได้เชื้อเพลิงอ่ะ เออ นี่ พูดถึงก็มาเลย เฮ้ย กระสุน มีกระสุนแล้วมีปืนให้หรือเปล่า อืม โลหะ อันนี้อะไรเนี่ย เหมืองเหรอ เฮ้ย ขวานได้ปะ โอ้โห หอก เฮ้ย ได้อยู่ กลางคืนกำลังจะมาแล้วนี่ ดูดิ เหล็กเราเต็มเลยอ่ะ แต่ไม้เราไม่มีอ่ะ ตัดไม้ซะหน่อย คืนนี้กวางมันมายังวะ น่าจะต้องรอแบบคัสซีนขึ้นอ่ะ มันถึงจะมา หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> อืม อื โอเคได้มามาสิบห้าเราอัพไปก่อนเลย ขั้นแรกไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแล้วก็มีคนแนะนำมาให้ซื้อนี่ที่ดินในฟาร์มเนี่ยที่ดินในฟาร์มมันเอาไว้ทำแบบแปลงผักอะ โอ้ยเอามาทำแปลงผักแล้วเราก็ต้องทำอันนี้ด้วยไอ้หม้อหุงข้าวเนี่ยเราจะได้เอาผักในแปลงอะ มาทำอาหารกินแล้วมันมีแบบพวกเออเขาเรียกอะไรวะเมืองหนาวอะไบโอมใหม่ปะไบโอมที่ไอ้นกนั่นนกฮูกนั่นจะมาทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละไม่รู้ว่าจะทำให้ตื่นเต้นไปทำไม เพราะว่าผมทำคลิปช้าด้วยแหละโอ้ยหนาวหนาวหนาวเฮ้ยมันหนาวเกินไปว่ะเฮ้ยมีบ้านเข้าบ้านก็ได้ โอ้ยหนาวหนาวเกิน โอ้ย พอเข้ามาในบ้านแล้วก็อุ่นนะนี่ทุบด้วย ทุบน้ำแข็ง แตกปะแตกได้ไหมแตกได้ไหมเนี่ยก้อนเล็กลงปะวะไม่รู้ไม่เอาละ <laughs> ไปหาอะไรทำดีกว่า มาอยู่อย่างนี้ โอ้ยมีแต่กระสุนปืนไม่มีปืนวะ อยากได้จักเถื่อนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โห อยู่บนเป็นเดอะแก๊งเลย สักหน่อยไหม เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเต็มเลย โอ้โหกลางคืนก็กำลังจะมา ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้กวางมาแล้ว ได้ยินเสียงแปลกๆ <laughs> ไอ้น้องไอ้น้องไม่ได้แดก พี่ไม่ไปไกลเว้ย <laughs> ไม่เท่าไหร่ อัปเกรดไปเลยแล้วก็นี้ขาดอีก ขาดอีกเก้าอันขาดอีกสามต้นก็ได้พอดี เดี๋ยวเราทำไว้ก่อนก็ได้สามต้นเอง อืมคืนนี้เหมือนจะมีตัวมาบุกบ้านเราแต่ไม่เป็นไรชิวๆ อืม ได้ครบละหม้อหุงข้าวนะเขาบอกว่าสูตรเนี้ยไม่อดอีกต่อไป นี่แล้วก็เอาแครอทในแปลงนะมาใส่หม้อหุงข้าว <coughs> รอสักแป๊บนี่เราก็จะได้สตูมานะ เรียกได้ว่าโคตรโหดอะดูดูสังเกตหลอดอาหารนี่กินทีอะแทบเต็มหลอดอะจะมีอะไรดีกว่านี้อีกวะมาแล้วน้องพี่มาแทงพี่มาจ้วกพี่มาจ้วก อืมเรียบร้อยแค่นี้แหละ <laughs> เมื่อกี้เราน่าจะอยู่แทงมันนะเอ้ยแต่ไม่มันกลางคืนนี่เราไม่ได้หนีมันเพราะว่ามันเก่งนี่ไงมีเชื้อเพลิง มีหมาโอ้มันบูชายันเหรอ เฮียบูชายันว่ะ จับหมาอัลฟาได้แต่แพ้กู เฮ้ยปืนเออมันต้องอย่างนี้ดิวะให้คุยกันได้หน่อยน้องโอ้กลางคืนแล้วเหรอคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้ เดี๋ยวเราทำสตูเผื่อไว้นะ เผื่อหิว นี่อัปเกรดกองไฟแล้วเว้ยแล้วทำอะไรได้นี่ เดินแทงแทงแม่งนะ <laughs> แล้วมาทำอะไรวะโอ้ นี่นี่นี่สเต็ปดูหอกพี่โหดขนาดนี้โอ้ยน้องพี่ไม่ใช่คนเดิมแล้วเว้ยพี่ไปฝึกวิทยายุทธมาแล้วขอขวานได้ปะถ้าเธอรักฉันจริงเออมันต้องอย่างนี้ดิวะค่อยคุยกันได้หน่อยว่านอนสอนง่ายก็เป็นนี่หนัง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  หนังเร็วเออต้องอย่างนี้โอ้วันนี้มีแต่คนมีแต่อะไรดีๆจะได้ผ่านง่ายๆหน่อยมีพริกไหมเนี่ยไม่มีพริกหรอนี่นี่นี่เอาไปอยากได้เสื้อหนังเอามาขอบใจบ้างหลายๆเฮ้ยได้ขวานดีมาแล้วก็ตัดไม้เลยยังไม่มีอะไรทำก็ตัดไม้ไปก่อน โอ้ย นี่ไง <laughs> เอ๊ะตัวอะไรอะ อะไรอะ อือหยิบไปอย่างนั้นเลย ตัวกูเบามาก ผมว่าเราเอาแปลงผักมาอีกสักอันก็ได้เพราะว่า <laughs> ศัตรูเราเริ่มจะผลิตไม่ทันนะนี่ไง ไปช่วยเด็กกันดีกว่าน้องหนูพี่มาแล้ว พี่มาแล้วจ้า ครับ เฮ้ยได้ยินมันเสียงน้องหนู น้องเด็ก น้องเด็กพี่มาแล้ว มาดิ ไอ้น้อง อืมเฮียมันกัดกู โอ้ยกัดกู โอ้ เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมอืมลากหัวคมคมลากหัวคม หัวคมคมหัวคมคม มีสองตัว ตัวนั้น โอ้ยอย่าหลบดิ เอ้าหลบไปเลยหาย หลบหายไปเลยโถ่เอ้ย กินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยเท้าครับ มาดิมาดิ โอ้ยอยากจะตายละ พันแผลแม่งเลย หมอหมอ เปิดประตูน้องหนูพี่มาแล้วพี่มาแล้ว พี่มารับแล้ว ขอดีๆได้เปล่า โอ้โหมันต้องอย่างนี้ ใช่เลยน้องหนู นี่น้องหนูไดโนเสาร์หนึ่งคน เอาไป ไปตัดไม้ก่อน มีตัวคูณวันแล้วเว้ย เหมือนว่าถ้าผ่านวันที่เก้าสิบเก้าอ่ะไอเราจะไม่เจอไอปีศาจกวางเลยใช่ไหมแล้วเราจะเจออะไรวะ <laughs> แล้วอะไรมันจะชนะเราได้วะถ้างั้นนะไฟดับเหรอ นี่ไม่รู้เลย นี่ไง ครับอะไรดี เออครับอันนี้ อันนี้นะ เป็นเครื่องที่เอาไว้ทำปุ๋ยชีวภาพของเรา ใช้คุ้มใช้คุ้ม เพราะว่าเราไม่ได้กินเนื้อไง แล้วก็เนื้อมาเผาให้หมดได้เลย เอาเนื้อมาบดให้เป็นปุ๋ยชีวภาพ เอาไปใส่กองไฟ เพราะไม่ได้ใช้ไง แล้วก็จะมีแบบว่าเชื้อเพลิงมหาศาลนะ นี่ดูดูดู เนี่ยเป็นล้านน่ะ ขี้เนี่ย <laughs> กองไฟ ดู ดูเพิ่ม นี่ขนาดเก็บแค่เนื้อมานะ เอาล่ะ ตื่นเช้าไปหาหนูปลาหมึกอยู่นิ่ง น้องพี่จะได้เล็งง่ายๆ เปลืองกระสุนไม่ใช่อะไร โอ้โห ยิงพลาดอีก ไอตัวนี้เอาหอกจิ้มได้อยู่ หมาป่าธรรมดาเดี๋ยว ไม่เท่าไหร่ น้องปลาหมึกพี่มาแล้ว อย่าเพิ่งร้อง พี่เปิดกล่องก่อน <laughs> อยากได้ของดีๆน่ะ เออ มันต้องอย่างงี้ว่ะ ชุดแพทย์เนี่ย มาน้องพี่มาแล้ว เข้ามาในถุงพี่ <laughs> พี่ยิ่งกว่าโจรลักพาตัวอีก อืม ถ้าเราทำเตียงก็เราจะได้ที่คูณวันเพิ่มเตียงหนึ่งเตียง มีก็คราฟสิครับ โอ้โห รออะไรอยู่ล่ะ จะได้คูณเยอะๆ ผักโตเราก็เอามาใส่เครื่องเลยนะ มันจะได้แบบว่าโตใหม่ ระหว่างรอศัตรูเดี๋ยวเราไปหาเด็กอีกคนหนึ่ง โอ้ คืนนี้มีคนมาบุก แต่บอย่านอยู่ละ ชิวๆ <laughs> น้อง น้อง น้องมีหมีรอหน้าทำ เดี๋ยวไว้วันที่พี่พร้อมกว่านี้ เดี๋ยวพี่มารับ เปิดเร็ว โอ้ยเหี้ย กูจะเปิดได้อยู่แล้ว โอ้โห จะตายแล้ว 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 <laughs> มาเลยน้อง อย่าพูดพร่ำทำเพลง จะมาก็มา เดี๋ยวรอมันยิงอีกลูก เสียบร้อย ตาย หัวหน้ามึงซีไปแล้วนะเว้ย คิดดีๆน้อง หัวหน้ามึงซีไปแล้วนะเว้ย เฮ้ย เรามีนี่อันหนึ่ง โอ้โห โอ้โห อืม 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 มาเลย โอ้ ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ย นี่ไง โอ้โห แม่งตามสั่งมาก บอกขอไรเฟิล ไรเฟิลก็มา อืม ผมนี่ซดน้ำแกงเลย น้องปลาหมึกพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว น้องหมีอยู่ไหน คือมันจะ โอ้ย มันจะหยาบเพราะมึงเนี่ย อืม มาดิ สักทีวะ เออ ไม่เท่าไหร่หรอก อืม อีกที โอ้โห ไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อนเลยวะ <laughs> น้องเฮ้ยขอเปิดกล่องก่อนว่ากันน้อง ขอชุดเกราะขอขวานขอกระเป๋าโอ๊ยอะไรวะเฮียตกใจหมด อันนี้อะไรลูกซองเหรอนี่เศษเสี้ยวอัญมณีแห่งป่า คืออะไรอะ <laughs> มาน้องพี่มากับพี่อืมโอ้ยแต่กวางมาแล้ว อย่าตามพี่มามีไอ้นี่นะเนี่ยใช่หนังหมีเท้ากระต่ายสองอัน อะไรเนี่ย โอ้แม่งใช้อะไรก็ไม่รู้ของ มันใช้แบบว่า โอ้โหเฮีย วิ่งเร็วจังวะ วิ่งเร็วชิบหาย อย่าขอโทษ ขอโทษครับ ตายปะเนี่ยอย่านะอย่าเกือบตาย <laughs> โอ้โหดูเหมือนว่าเราต้องมาหาไอ้พวกจิ้งจอกหมาป่าจิ้งจอกอาร์กติกอะไรไม่รู้อะไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะไม่เดินละมาเร็ว ขอหนังหน่อย โอ้ เออนี่อันหนึ่งแล้วเราจะอยู่รอดได้ยังไงวะ <laughs> ขอหนังหน่อย โอ้เอ้ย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 โอ้ยดีนะกดทัน เกือบตายขออีกตัวเออต้องอย่างนี้แหละวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะต้องอยู่นิ่งๆปะ ถ้าอยู่นิ่งมันจะไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าเฮียตกใจหมด อยู่ดีก็มาโผล่ข้างหน้า เออบินเลย นี่ไงทิ้งหัวนกไว้ด้วย ไปแล้วครับโทษครับพี่ โทษครับ ตัวอะไรวะ โอ้โหแมงกวางอยู่ข้างหน้า จะดักหน้าเราอะดิ ใช่ปะจะดักหน้าเรา แต่ไม่เท่าไหร่โอ้ย เชี่ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมึงสองเว้ย <laughs> มีโคตรแรงเลย เออลูกสองเว้ย สักหน่อยปะล่ะ ปึ้งโอ้ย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  จะตายแล้ว ตึงตึง ตึกตึก เสียบเสียบอือหือโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยาจะตายเลยเหี้ยไม่เหี้ยดู โอ้ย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  โอ้ยเช้าแล้วนะพี่ลูกสองแม่งเลย อืม อืม โอ้ยเกือบตาย ชีวิตไม่ตายเพราะนกฮูกก็อะไรสักอย่างแหละถ้าได้ขนนกฮูกมาอย่างนี้พี่ก็ได้ไอ้นี่ดิวะ <laughs> เอาขนนกฮูกมาแลกกับมันได้นะจะได้เอาเชื้อเพลิงมาใส่ไฟเรากลางคืนมาอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้องนกฮูก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลงมาแล้วอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งไม่เห็นไม่เห็นเว้ย ไม่เห็น <laughs> แต่เย็นมากยังอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหดูดิหน้ายังหลอนนะไอ้เหี้ย หน้าโคตรหลอนอะแล้วมันทิ้งขนนกเปล่าวะ หรือว่าทิ้งบ้างไม่ทิ้งบ้าง นี่ไงขนนก โอ้โอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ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 ้ยอย่าอย่าอย่านะ รอดจากนกฮูก แต่ไม่รอดจากไอ้ตัวนี้ <laughs> อะไรคลิปนี้ก็มีเป็นเท่านี้แล้วไปไปแล้วบ๊ายบายคลิปหน้าเดี๋ยวมาแก้มือ